สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาทำคลิป Pick a Card นะคะ โอเค เราจะไม่เสียเวลามากนะคะ ก็จะเข้าหัวข้อเลย ก็ list รายการไว้แล้ว ว่าหัวข้อที่มีชื่อว่าตัวเรานะคะ ดึงดูดเขาอ่ะที่ได้มาพูดคุยกับเรามาสื่อสารกับเรามาตกหลุมรักเราเนี่ย ดึงดูดเขาเนี่ยทางกายหรือว่าจิตใจนะคะ เดี๋ยวเราจะดูทั้งสองอันเลยนะคะ ว่ามันมากน้อยเพียงไรอะไรยังไงเนาะก็จะมีทั้งหมดสามกองนะคะ มีผีเสื้อ หัวใจแล้วก็ infinity นะคะ นับจากซ้ายมือของคุณนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะคะ อ่าเลือกเลยตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงเขาคนนั้นนะคะ สวัสดีค่ะ เรามาทายกองที่หนึ่งก่อนผีเสื้อนะคะ เราจะใช้ไพ่ sexual เนาะ เนี่ยไพ่ sexual มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเซ็กเสมอไปนะ ถึงภาพมันจะดู เอ็กซ์ เอ็กซ์ หน่อยเนาะ โอเค ละไว้ฐานความเข้าใจ เราจะมาถามว่า ตัวเราเนี่ยที่ดึงดูดกับเขาชอบพอกันสนใจกันอะไรอย่างเงี้ย เขาเนี่ยดึงดูดที่แบบทางกายหรือว่าทางใจ อ่ะ เราจะมาเปิดเลยนะคะ ดึงดูดกันทางกายหรือทางใจนะคะ ขอหกใบก่อน ห้าเหรียญนะคะ ห้าเหรียญ แรกๆเนี่ยเขาอาจจะมองเห็นรูปลักษณ์ภายนอกของคุณนะคะ รูปลักษณ์ภายนอกของคุณ แล้วรู้สึกแบบสะกิดใจนะคะ แรกๆนะ อันนี้คือที่บอกว่าแรกๆนะ อ่ะ แรกๆคือรูปลักษณ์ภายนอก แต่ก็ยังแบบมีความคิดนะว่าข้างในคุณจะเป็นยังไง จะมีความแซ่บเพิ่มไหมอะไรประมาณนี้นะคะ สามดาบ หลังๆมาเนี่ยเขาเริ่มคิดหนักแล้วว่าการที่เขาเห็นคุณแบบแซ่บภายนอกอ่ะ เออ แล้วจริงๆลึกๆคุณเนี่ยจะแซ่บเกินแบบที่เขาคิดไว้ไหม จริงๆมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นในความคิดเขา คือคุณมีความอ่อนโยนสำหรับเขา สังเกตไหม อ่อนโยนจนแบบถ้าคุณนอนเขาก็ไม่ทำอะไร เล่นดนตรีให้ฟังด้วยซ้ำนะคะ อะไรประมาณนี้นะอันนี้คือเราเหมือนเล่าเรื่องแต่แรกๆที่เห็นนะ King of Cups นะคะ King ถ้วย เนี่ย พอหลังๆมาเนี่ย เขาเนี่ยเหมือนเห็นความอ่อนโยนเราไปเรื่อยๆ แล้วตัวเขาเริ่มเป็นคนอ่อนโยนด้วยนะ เหมือนแบบว่าเราเนี่ยเป็นแบบไหนเขาก็จะเป็นแบบนั้นตาม แบบคล้อยตามนะคะ อืม แสดงว่า The Hermit เกิดขึ้นนะคะ เขาเริ่มเรียนรู้ตัวคุณแล้ว เริ่มรู้ว่าคุณเป็นคนอย่างไร คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ ผู้คนเข้ามาหาคุณเยอะมาก ไม่ว่าจะคุณเพศไหนก็ตามนะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ คนเข้ามาหาคุณ แล้วเขาเนี่ยเริ่มเรียนรู้แล้วว่า จริงๆเนี่ยคุณมีเสน่ห์ดึงดูดกับเขาเนี่ยข้างนอกจริงไหม หรือว่าข้างในกันแน่ ความอ่อนโยนของคุณนั่นเองนะคะ เขาเริ่มเรียนรู้และทำความเข้าใจคุณ คุณกับเขาอาจจะบางทีเข้ามามาหายหายพูดคุยกัน เขากลับไปนี่คือเขาไปพิจารณาไต่ตรองและเรียนรู้คุณนะ ว่าคุณเป็นคนแบบไหน ซึ่งคุณเป็นคนอ่อนโยนสำหรับสายตาเขาที่เขามองนะคะ จิตใจของคุณคือเป็นคนอ่อนโยนอ่อนหวาน เข้าใจผู้คนอะไรอย่างเงี้ยที่เขามองมานะคะ เขาได้เรียนรู้ในตัวคุณมากมาย เขาก็ได้ปรับตัวปรับตัวตัวเองด้วยนะ ไม่คิดว่า เออ มองคนมองภายนอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ Ace of Cups เนี่ยเขาเริ่มมีความรักจริงๆให้กับคุณนะคะ มีความรักจริงๆ ถึงบางครั้งแอบคิดแบบ สิบแปด บวกบ้างในบางครั้ง แต่เขามีความรักที่อ่อนโยน อ่อนละมุน แบบ น่ารักให้กับเรานะคะ เริ่มตกหลุมรักเราแบบในทางของจิตใจ คือแรกๆกองที่หนึ่งเนี่ยเขาจะมองเห็นเราเนี่ยก็คือภายนอกนะคะ เริ่มแรกเลยคือภายนอก ที่สองเนี่ยคือจิตใจอ่อนโยนสำหรับเขา แล้วเขาแบบตกหลุมรักแบบอ่อนโยนอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ อีกกอง เอ้ย อีกใบหนึ่ง ถือว่า โอเคแหละ ปรับเปลี่ยนตัวเขาได้ด้วย The Lovers นี่ ไม่แน่ใจว่า เขาเนี่ยน่าจะลังเลใจตรงที่บอกว่าเนี่ยกลับไปคิด Lovers ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเขามีใครหลายคนนะ ถึงหน้าไพ่จะเป็นผู้หญิงสองคนผู้ชายหนึ่งคนนะคะ แต่เป็นการลังเลที่ว่าเขาจะเลือกตัวตนที่เป็นคุณแบบไหนกันแน่ สรุปคุณดึงดูดภายนอก ภายนอกคุณแบบนี้เลยนะ เซ็กซี่ X สวยหล่ออะไรเงี้ยเนาะ แต่แบบภายในจิตใจคืออ่อนโยน อาจจะแอบกลัวเพศตรงข้ามด้วยซ้ำ ก็คืออ่อนโยนเกินกว่าที่ใครจะต้องมาทำลาย หรือว่าทำร้ายตัวคุณได้ง่าย จิตใจคุณไม่ควร ไม่ควรจะโดนอะไรแบบนั้นที่เขามองนะคะ คือเขาก็เลยเออลังเลใจว่า จะคบกับเราชอบเราเนี่ยในทิศทางไหน เพราะว่าคนนี้เวลาเขาชอบใครรักใครเขาจะปรับตัวและนิสัยไปในทางที่คล้ายๆกัน เหมือนที่บอกไปแรกๆเขาอาจจะมองว่าเรื่องภายนอก หลังมาเริ่มเห็นความอ่อนโยนของเรา แล้วเขาก็กลายกลายเป็นคนที่ปรับเปลี่ยนอารมณ์ตัวเองเช่นกันว่าเออเป็นคนอ่อนโยนอย่างเงี้ยเพื่อคนรักนะคะ ประมาณนี้นะ แล้วก็ดูเพิ่มนะคะว่า ลึกๆแล้วเขาชอบเรา จิตเอ่อภายนอกหรือข้างใน เราจะมาดูกันนะคะ ขอสามใบลึกๆนะ ลึกๆของเขานะ ชอบภายนอกหรือ ข้างในจิตใจของเรา The Fool นะคะ อันนี้ไม่ใช่นะ ใบเนี้ย เราเอามาสับด้วย เป็นใบอันนี้เราไม่ใช้นะคะ แต่เอามาสับไว้ ห้าถ้วยนะคะ ห้าถ้วย ลึกๆแล้ว เขาชอบอะไรของเราข้างนอกหรือว่าจิตใจ Strength เกิดขึ้น โอ้ my god คุณเป็นผู้หญิงที่ เขามอง คือคุณมีความอ่อนโยนแต่มีความเข้มแข็งแกร่งแล้วไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายจิตใจคุณได้ง่ายๆ แล้วคุณก็ protect ตัวเองได้ดี เป็น the full independent มาก คุณมีความเป็นตัวเองสูง แล้วก็ภายนอกคุณอาจจะดูเซ็กซี่ดูอะไร แต่ว่าภายในจิตใจคือแบบอ่อนหวาน แต่มีความแกร่งในเวลาเดียวกัน คือเข้มแข็งถ้าเป็นผู้หญิงก็คือ strong ถ้าเป็นผู้ชายก็แบบสุขุม นิ่ง แล้วเขามองนะ คุณเนี่ยมีเสน่ห์ น่าจะทำใครหลายคนผิดหวังเหมือนกัน และคุณเองก็เคยผิดหวังมา เช่นกัน อาจจะเคยถูกทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยมา แล้วเขาเนี่ยไม่อยากให้คุณเนี่ยไปเจอเจออะไรแบบนั้นอีกนะคะ ก็คือมีความรักเราแบบที่เป็นเรา ก็คือ the fool ก็ strength ก็คือ no สน no care คุณเป็นคนอาจจะ no สน no care นะคะ ถ้าเขาเข้ามามองคุณที่ภายนอก คุณก็ no สน no care ค่ะ แต่คุณก็อยากมาถามไพ่ คือจริงๆ คุณเป็นแบบนี้แหละ พอคุณเป็นเขาก็เลยชอบตรงนี้นะคะ อืม ถ้าจะบอกได้คือทั้งภายนอกและภายในก็ได้ แต่หลังๆมาคือเห็นภายในของคุณเยอะไง ภายในคือภายในจิตใจนะคะ โอเคนะ ประมาณนี้นะคะ โอเค นางฟ้าอยากบอกอะไร ถือว่าค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่าไพ่เล่าเรื่องมาตั้งแต่แรกเลยว่าสถานการณ์คุณเป็นยังไง เขาเห็นคุณแล้วเป็นยังไงนะ Release your ex คุณน่าจะมีอดีตที่เจ็บ เจ็บช้ำ Chemistry คุณกับเขามี chemistry ที่ตรงกัน Heart to heart conversation แน่นอนคุณกับเขาเนี่ย พยายามปรับความเข้าใจกันตลอด flirt จีบกันบ่อยมาก หรือว่ามีสถานการณ์ที่แบบหวานกันตลอดนะคะ You deserve love นี่ไง อย่างที่บอกไปเลยเหมือนที่ว่าคุณไม่สมควรที่จะถูกหักหลังหรือว่าเศร้าเสียใจ คนนี้เขาก็อยากจะให้ความรักที่ดีกับคุณนะ แต่ว่าสถานการณ์ของคุณตัวนี้อาจจะ เป็นยังไงไม่ทราบนะคะ คนเราสามารถที่จะ สุขทุกข์ได้ตลอดเวลา มันไม่สามารถที่จะแบบสุขตลอดเวลาทุกตลอดเวลาเนาะ สถานการณ์ของพวกคุณเป็นยังไงก็ตามเราไม่ทราบ แต่ความรู้สึกก็คือว่ามีเคมีตรงกันพูดคุยกันตลอดเวลา มีการจีบกันเนี่ยตลอดเวลา แต่ทั้งนี้ release your ex อยากให้คุณเนี่ย พยายามไม่ ไปคิดเยอะเรื่องของอดีตนะคะ ไม่อยากให้มา ทำร้ายนะคะ ถ้าคนนี้เขาดีและเปิดใจคบได้เลยค่ะนะคะ เพราะว่า you deserve love นะ เขาคิดดีกับเรานะ โอเคนะ ตรงไม่ตรงยังไงสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ กองที่สองหัวใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่า เขาคนนั้นนะคะ เราจะเล่าเรื่องแต่แรกเลย สั้นๆกระชับว่า เขาคนนั้นเนี่ยชอบเรารักเราหลงเราภายนอกหรือว่าภายใน เอ่อภายนอกเนี่ยหรือว่าภายในนะคะ ขอดูใบแรกเลยว่าเป็นยังไงนะ Strength คนนี้น่าจะรู้จักกับคุณแล้วติดตามคุณ Strength เกิดขึ้น คุณน่าจะเป็นคนแบบ หญิงชายแกร่ง แล้วเขามองเห็นแล้วเขาอยากทำความรู้จัก คือคือน่าจะรู้จักคุณเรื่องของจิตใจอย่างเงี้ยนะคะ แรกๆก็คือแบบ อื้อหือ แกร่งจังเลยคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือภายนอกอาจจะดูเป็นคนแข็งๆนะ ที่เขาเห็นนะ แต่ว่าคือคุณมีความคิดที่แบบไม่เหมือนคนอื่นด้วย แล้วก็เจ็ดถ้วยเกิดขึ้น ก็คือเขายังมองว่าคุณเนี่ยมีความ ความคิดหลากหลาย คือคุณอาจจะเป็นคนที่เซ็กซี่ทางความคิดทัศนคติได้ด้วยนะคะ และเป็นคนที่ไม่ได้มองเรื่องความรักด้วย หรือว่ามองแต่ว่าก็มีหลายเรื่องที่ต้องคิดไง เพราะว่าเป็นเจ็ดถ้วย แล้วก็มีความ strength เกิดขึ้น คุณอาจจะมีการดูแลตัวเองอย่างดี แล้วดูแลตัวเองก็คือรูปลักษณ์ภายนอก ภายในจิตใจอย่างเงี้ยด้วย ก็คือเขาเห็นก็คือเขาถูกทาต้องใจ ก็คือการที่คุณเป็นคุณน่ะ ก็คือมันมาจาก inner ข้างในที่เขาเห็นนะคะ นั่นแหละก็คือภายในนั่นเองเนาะ อืม ถือว่ามองเห็นเนี่ย เขามองเราขาดหรือเปล่า หรือว่าแบบมองเราเป็นแบบนั้นจริงๆนะ The Sun ไม่แน่ใจว่ารูปลักษณ์ภายนอกของคุณเป็นยังไง แต่ว่าคุณพยายามดูแลตัวเองหุ่นร่างกายเงี้ย ไม่ว่าเป็นผู้ชายผู้หญิงเนาะ พยายามดูแลหุ่นดีมาก ส่วนหน้าตาเนี่ยเราเราบอกจริงๆว่าเราไม่รู้นะคะ ไม่รู้แต่คุณอาจจะเป็นคนไม่ค่อยยิ้ม หรือว่านิ่งๆยิ้มแบบ แต่ยิ้มทีคือแบบ อืม The Sun ก็คือเขาอาจจะมองแบบทุกสิ่งทุกอย่างมาจาก inner ของคุณอะ inside ของคุณมันมาออกออกออกมาจากข้างในแล้วแบบชายออกมาข้างนอกอะคือเขาไม่ได้มีเสน่หาเรื่องของเพศด้วย คนนี้เขามองข้างในเหมือนทะลุเข้าไปข้างในอะโอ๊ย ฉันจะอธิบายอะไรเพิ่มเนี่ย ประมาณนั้นอะเนาะ โอเคนะคะ ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมาก เขาชอบเราที่ภายในมากๆ เพราะว่ารู้จักกันอยู่แล้ว แล้วก็แบบแรกๆอาจจะไม่ได้มองภายนอกไง เรื่องเซ็กส์เรื่องอะไรเงี้ย ห้าถ้วยนะ เขามองว่าคุณเนี่ยผ่านโลกผ่านร้อนผ่านหนาวหรือว่าอาจจะเคยพูดคุยกันในเรื่องของการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขามองเห็นคุณอาจจะเคยผ่านแบบความรักไม่ดีอะไรเงี้ยมาด้วย แล้วแบบได้แลกเปลี่ยนความคิดความรู้สึกต่อกัน แล้วเริ่มตกหลุมรักเราทางความคิดทางคำพูด แล้วก็ทางที่แบบเราสื่อออกมาจากข้างในจริงๆนะคะ อืม แรกๆก็ไม่ได้สนใจเรื่องภายนอกไง เราก็เลยเออ กองนี้ชัดเจนแล้วแหละ สามดาบ เออ คุณเป็นคนที่แบบ สามดาบมาก่อนแล้วเป็น The Sun ได้ แสดงว่าคุณต้องผ่านอะไรมาเยอะมากๆนะคะ แล้วเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่แกร่ง สตรอง ผ่านอะไรมาเยอะ บางคนออกแนวก้านโลกอะกล้านโลกนะคะ ก็คือแบบ ไม่มีอะไรทำคุณได้อะอืม ประมาณนี้ คือความคิดของคุณการที่คุณมองโลกต่างๆ อะไรเงี้ยด้วยนะคะ อ้าวอีกใบหนึ่ง Two of Wands คุณเป็นคนแบบ Two of Wands เนี่ย มีเสน่ห์ภายนอกอยู่นะ ก็คือใช้เสน่ห์ภายนอกเนี่ยเป็น รู้จัดการยังไง รู้ limit ตัวเองนะคะ เห็นไหม Two of Wands เกิดขึ้นไพ่ของการที่แบบว่าสบตากันก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องพูดเยอะ เสน่ห์ของคุณมาจากข้างในล้วนๆที่เขาเห็นนะคะ โอเค ลึกๆแล้ว ลึกๆจิตใต้สำนึกเนี่ย เขาเขาชอบคุณแบบ จริงๆเขาชอบภายในของคุณนั่นแหละ อ่าลึกๆของเขานะคะ ชอบคุณภายนอกหรือเปล่า หรือภายในอะไรยังไงนะคะ ต้องตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ ขอสามใบ King of Wands มีภายนอกเข้ามาด้วยหลังๆมานี่นะ เพราะว่าคุณมีความฉลาดในตัว The Hierophant จิตใจของคุณอีก แรกๆคือแบบความคิดและจิตใจ King of Swords โอเค เขาชอบคุณที่ความคิดทัศนคติและความรู้สึกที่เขามีให้ที่รู้จักกันแรกๆนะคะ คุณน่าจะเป็นคนที่อยู่ศีลธรรมอันดีงาม แล้วก็เป็นคนที่แบบเป็นตัวของตัวเองในแบบฉบับแกร่งหญิงแกร่งชายแกร่ง แล้วก็ King of Wands เกิดขึ้น เนี่ยเป็นไพ่ใบเดียวที่บ่งบอกว่าเขาชอบคุณภายนอก เพราะว่าเขามีความลุ่มหลงแล้วนะ มีความลุ่มหลงเรื่องภายนอก เหมือนแบบมาเห็นความชายเราจากข้างในสู่ข้างนอกอะแล้วค่ะ ประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรนะคะ Pay attention to the red flags คืออะไรนะ Attraction นานมีแรงดึงดูดมากยิ่งขึ้น มีเสน่ห์ละสิ Healing family issues นะคะ โอ้ ความสัมพันธ์นี้เนี่ย Chemistry ว้าว เนี่ยดึงดูดจาก inner ข้างในจริงๆด้วย Love yourself first เขามองคุณเป็นแบบนี้ นางฟ้าบอกว่า Pay attention to red flag จะมีการแบบ spark กันในเรื่องของภายนอกได้แล้วนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้อาจจะรู้จักกันในเรื่องของจิตใจข้างในแล้วเรียบร้อยเนาะ ดันมีเคมีที่ตรงกันเรื่องของภายนอกแล้วก็ inner ข้างในทั้งคู่เลย attraction แล้วก็ chemistry ที่ค่อนข้างจะตรงกันหลังจากที่ได้แบบ getting to know each other มีการพูดคุยกันนะคะ ค่อนข้างถือว่าดีค่ะ ภายในคือแบบ perfect มาก แค่รู้จักกันก็แรก ๆ ก็ตกหลุมรักทางความคิดความรู้สึก inner จากข้างใน แต่ไม่ใช่รูปลักษณ์ภายนอกนะ ถึงคุณจะดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่เขามองนะคะ โอเค กองที่ สอง ตรงไม่ตรงไงสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ กองที่สาม Infinity นะคะ โอเค เราจะมาดูกัน เขารักคุณหลงรักคุณชอบคุณ อะไรยังไงเนี่ย ภายนอกหรือว่าภายในจิตใจนะคะ โอ้ไพ่หล่นแล้ว คืออะไรเนาะเรายังไม่เห็น เก้า ถ้วย ภายนอกค่ะ แรงดึงดูดจัดค่ะ เป็นแรงดึงดูดที่ยังมีความเสน่หาแบบต้องการอยากได้อยากครอบครอง อยากรักก็คือมีความหลงในนั้นด้วยนะคะ เราอาจจะเป็นคนเซ็กซี่สำหรับเขาไงคะ ไม่ว่าคุณจะหน้าตาอะไรยังไงก็ตาม แต่คุณเป็นคนเซ็กซี่ค่ะ Queen of Pentacles ภายนอกล้วนมาก คือสิ่งที่เขาเห็นคุณน่ะคือแบบ ผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้คือใครได้อยากได้อะไรอย่างเงี้ย ภาษาเหนือก็มา ประมาณนี้นะคะ คือเห็นรูปลักษณ์ภายนอก คืออยากได้เลยนะคะ Seven of Pentacles คือคนนี้เขาแอบมีความคิดอะไรเกี่ยวกับเซ็กส์กับคุณด้วย ก็คือรูปลักษณ์ภายนอกล้วนๆเลยอะ อืม คนนี้อาจจะออกหื่นนะ หรือเปล่านะคะ หรือตัวเรานะคะ สลับกันก็เป็นไปได้ ก็คือมีความชอบกันเรื่องของภายนอกสูงมาก ตั้งแต่แรกเห็นเลยนะคะ แปด ดาบ น่าจะลุ่มหลงกันภายนอกค่ะ แต่ แต่การที่ลุ่มหลงกันภายนอกนี่ก็พยายามที่จะเบรกตัวเองนะ ไม่ให้แบบคิดว่าเออชอบเขาที่ภายนอก ทั้งคุณและเขา หรือว่าตัวเขานั่นเองนะคะ พยายามที่จะเบรกตัวเอง เพราะเขากำลังหาข้อดีข้อเสีย แต่ว่าเขาลุ่มหลงคุณภายนอกจริงๆ เห็นแล้วคือแบบอยากได้อะต้องการไม่ใช่แบบจะเอาอะไรอย่างนี้นะ คือแบบต้องการมาเป็นคู่รัก ชอบหลง หลงเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม คือมีอะไรยอมประมาณนี้นะเจ็ดถ้วยเนี่ย เป็นไพ่ของคู่ที่แบบคลอเคลียร์กันตลอดเวลาเลยเนาะ ของกองเนี้ยออกแบบคลอเคลียร์ชัดมากว่าเขาแบบอยากได้เราจริงๆอะ ไพ่เจ็ดถ้วยนะที่เขามองก็คือมันก็เหมือนเป็นทางทางเลือกหนึ่งของเขาได้เช่นกัน เขายังไม่ถึงระดับจิตวิญญาณ หรือว่าไม่ได้เข้าใจความรู้สึกนึกคิดของเราที่เป็นอยู่ ว่าเราเนี่ยอยากให้เขาชอบแบบไหน อะไรยังไงนะคะ King of Wands เนี่ย King of Wands ไพ่ของแบบ Wands ก็คือไพ่เสน่ห์ไพ่แบบดึงดูดใช่ไหมเนี่ยมันเป็นแรงดึงดูดภายนอกชัดมากคุณกับเขา โอเค เราจะไปอ่านเพิ่มตรงที่ว่าสรุปลึกๆจิตใต้สำนึกของเขาเนี่ย ชอบเราภายนอกล้วนๆเลย ตามที่หน้าไพ่บอกเมื่อกี้หรือว่ามีแบบข้างในบ้างนะคะ อันนี้น่าจะเป็นเริ่มต้นเนาะ โอ้ขอสามใบ Ace of Swords คนนี้เท่าที่ดูเขายังไม่รู้จักคุณมากพอนะคะ ดังนั้นคุณอาจจะเป็นคนที่แบบออกแนว ออกแนวแบบ คือคุณอยากควบคุมอะหรือว่าไม่อยากให้เขาควบคุม แต่เขาเนี่ยจะออกแนวแบบ ดูสิ เป็นไพ่ของหนึ่งดาบ แต่ไม่ใช่เชิงหนึ่งดาบเสมอไป มันยังมีดาบเล็กอยู่อะ คือต่างคนต่างอยากฟาดฟันซึ่งกันและกันอะ ในเรื่องของภายนอกได้ด้วยนะคะ มันยังไม่ได้บอกว่าชอบกันข้างในขนาดนั้นนะ ยังไม่ถึงจิตใจกันข้างในขนาดนั้น หรือถ้ารู้จักกันอยู่แล้วก็แบบยังไม่รู้จักกันดีมากพอว่าคนนี้ต้องการอะไรชอบแบบไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ย คือเหมือนไม่ได้เข้าลึกถึงตรงนั้นนะคะ The Sun โอเค The Sun เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็แปดถ้วย ความสัมพันธ์นี้นะคะ บอกเลยว่าถ้าคบกันไปนานๆ กว่าจะ ถึง inner ของเรากว่าจะแบบเข้าใจความรู้สึกของเราจากภายในจริงๆเนี่ย มันจะใช้เวลานานมากกับคนนี้ เพราะว่าคนนี้เขาอาจจะชอบเรื่องของภายนอก แล้วก็เขาจะมีความรู้สึกเริ่ม เริ่มแล้ว The Sun เกิดขึ้น มันมาจากข้างในของคุณนั่นเอง การที่คุณเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย คือตอนแรกเขาไม่ได้อ่านมองคุณว่าคุณเซ็กซี่จากข้างในไง เขามองว่าเออข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย สวยหล่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เอาไปเอามาเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะเป็นแบบลูกไก่ในกำมือคุณแน่นอนนะคะ เห็นไหม คนที่แบบมีตามง้อตามอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆเนี่ย คือเขาจะเริ่มมองเห็นเราแล้ว มองเห็นตัวตนของเราจริงๆ แต่จะใช้เวลามากกับคนนี้นะคะ ประมาณนี้นะ โอเค แล้วความสัมพันธ์นี้มันอะไรยังไง เดี๋ยวถามนางฟ้านะคะ โอ้ กว่าจะตื่นรู้นะคะ พ่อคุณแม่คุณ กองนี้ ขอห้าใบนะคะ Retreat นี่ มันจะมีการพูดคุยกัน มีการทำความเข้าใจแบบ แบบลึกซึ้งแบบสองต่อสอง โดยที่ไม่มีอย่างอื่นเข้ามา เข้ามากระทบอ่ะ เออ ถ้าเป็นเรื่องของเซ็กก็คือจะตัดออกก่อนอะไรประมาณนี้ จะคุยกันให้ตกแตก Calling your soulmate ดึงดูดทางเพศด้วย คือแสดงว่าต่างคนต่างขอพรให้เจอคนที่แบบ สไตล์เดียวกันอะไรอย่างเงี้ย ดึงดูดทางเพศมันหมายความว่าคุณไม่ต้องการความรักนะ การที่เราดึงดูดทางเพศกับใครสักคนหนึ่งอ่ะ มันก็ยังมีความรักในนั้น เพียงแต่ว่าจะเป็น one night stand อันนี้ก็ต้องดูให้ดีนะคะ Playfulness เนี่ย คือมีความขี้เล่นไง playfulness ก็คือภายนอก พวกคุณกับเขาเนี่ยอาจจะชอบกันในเรื่องแบบพูดคุยในเรื่องเซ็กส์ ถ้ารู้จักกันไปนานพอสมควรนะ แต่ถ้ายังไม่ได้เริ่มต้นนะ มีโอกาสที่จะคุยเรื่องนี้สูงมาก Codependency เนี่ยถ้าคบกันไปนานๆเดี๋ยวก็ยึดติดกันในเรื่องของเพศ ไม่เราไม่ได้บอกว่าคุณเป็นคนประเภทนี้แต่มันจะมีความที่บอกว่าจะสลัดคนนี้ก็แอบเสียดายรู้สึกเศร้ารู้สึกแบบมันดึงดูดจัดอะคือบางทีคนเราถ้ามันหลงมัน โมหัวไม่ขึ้นนะคุณอาจจะมองว่าไม่หรอกฉันนั่นนี่แต่บางคนไงคะมันเป็นภาพรวมนะการดูดวงตอนนี้ จังหวะของเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันเวลาไม่เหมือนกันใช่ไหมถ้าเราจะสลัดใครสักคนได้มันต้องใช้เวลาในเรื่องของจิตใจภายนอกอะไรก็ได้ได้หมดเลยมันแล้วแต่บุคคลจริงๆค่ะว่าจิตใจของแต่ละคนเป็นอย่างไรนะคะอ่ะอีกอีกอันนึง make the effort นะคะ ความสัมพันธ์นี้เดี๋ยวขอเปิดเพิ่มอีกหนึ่งใบ make the effort เนี่ยคืออะไรมันยังไงก็คือการแสดงความรักความอ่อนโยนออกมาหรือเปล่า forgiving and learning ที่ผ่านมา เขาคิดยังไงกับคุณไม่ดีโอเคมันจะมีการทำให้มันดีขึ้นทั้งคุณและเขาถ้าเขามองคุณแค่ภายนอกมันจะทำให้เขาว่า มองคุณเนี่ยข้างในก็คือความเป็น The Sun inner จากข้างในของคุณเนี่ยเขาจะมีการที่แบบว่า forgiving and learning มีการขอโทษขอโพยและเรียนรู้ไปด้วยกันว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาอาจจะมองคุณแค่ภายนอกจริงๆแต่จริงๆลึกๆแล้ว ยังมีเศษเสี้ยวที่แบบยังรักเราเข้ามาด้วยนะคะมันก็ไม่แปลกนะคนเราจะชอบกันเอาตรงนะถ้าสมมติว่า เราบอกว่าอะไรนะคนเราเนี่ยชอบกันที่หน้าตาหรือว่านิสัยเอาตรงนะคะดูหน้าตาก่อนค่ะแล้วนิสัยเข้าไปเรียนรู้ถ้ามันใช่ถ้ามันคลิกบางอย่างมันต้องปรับมันก็ใช่แต่ถ้าแบบโอ้มันเกินจะแก้เราตัดได้ค่ะ ทุกคนมันดูที่หน้าตาหน้าตาในที่นี้เราอาจจะถูกชะตากับคนแบบนี้อาจจะไม่หล่อสวยสำหรับใครแต่สำหรับเรามันดึงดูดอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เราต้องนึกถึงความเป็นจริงคนเราเราชอบพอใครสักคนหนึ่งมันต้องเห็นหน้าตาก่อนใช่ไหมดูภายนอกก่อนอยู่แล้วแต่ภายในเนี่ยค่อยว่าอีกทีหนึ่งเพียงแต่ว่าณโมเมนต์นั้นใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยจะมองมองเราแบบไหนก่อนหรือว่าได้พูดคุยกันก่อนมันอาจจะ มองข้ามกันไปณโมเมนต์นั้นนะคะโอเคตรงไม่ตรงยังไงสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย